ครับสวัสดีครับ บรรยากาศ อ่าตลาดงัวศรีธาตุนะครับ บรรยากาศตลาดงัวศรีธาตุ เป็นไปด้วยความคึกคักมื้อนี้งัวหลายงัวหลายอยู่พี่น้อง ถ้าเบิ่งเอา อ่า ตั้งแต่หลักหมื่น เป็นต้นไปหมื่น สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นแต่แต่ความงาม นะครับ อ๋อพี่น้องมาเบิ่งงัวควาย เบิ่ง งัว เบิ่งควายแล้วก็มาเบิ่งงัว บรรยากาศ ดีอยู่อ่าก็สวยๆก็กระดากตลาดก็เริ่มสิวายแล้วล่ะ พี่น้องเอ้ย อ่างัวควาย อ่า นี่ยังแม่ใหญ่จั่งซี้เพิ่นก็ขายบ่แพงเดะ อ่าสามหมื่นสี่หมื่นอ่าตัวละหมื่นแล้วแต่ตัวละเจ็ดพันแปดพันก็มีพี่น้อง อ่า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งการซื้อขายในตลาด